การที่ได้ไปคว้าเหรียญทองของฟุตซอลซีเกมเนี่ยสร้างความมั่นใจกับเรายังไงบ้าง
ก็คือหนึ่งแล้วเราได้ประสบการณ์ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก ของเราที่ได้ เหรียญทองฟุตซอลซีเกมค่ะ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็ มีความที่กระหายที่จะ อยากได้มาในจุดๆนี้อีกค่ะ
พอใจกับฟอร์มตัวเองในช่วงเวลานี้ไหมแล้วแบบมีอะไรที่เราอยากจะปรับปรุงบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็ พอใจ ในตัวเองในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดหรืออย่างนี้ก็ จะกลับไปแก้ไขแล้วก็ จะกลับมาเต็มที่ทำให้ดีที่สุดค่ะ
คาดหวังไหมกับการที่จะมีผลงานในครั้งเนี้ยเพื่อจะแบบ มีชื่อติดทีมชาติในครั้งต่อไป
ก็มีความคาดหวังอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็คืออนาคตของเรา เพราะว่า หนูคิดว่าฟุตบอล มันทำให้เรา ได้มีความ หล่อเลี้ยงทั้ง ตัวเราเองแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ค่ะ
เราก้าวมาถึงจุดนี้แบบทั้งติดทีมชาติฟุตซอลทั้งทีมชาติฟุตบอลเนี่ย มีอะไรเป็นที่เราอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหม
ก็คืออย่างแรกคือต้อง ขอบคุณครอบครัวเป็นพิเศษเลย แล้วก็ ขอบคุณทาง วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ ที่ ได้มีโอกาสให้เราได้แสดงศักยภาพใน การแข่งขันฟุตบอลลีกในลีก2ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่มอบให้ค่ะ